สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ หมูที่เราไหว้วันก่อนนะคะ มันจะเหลือเราก็เลยจะเอามาผัดพริกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ซึ่งเราก็จะประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี้เรามาดูวัตถุดิบแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ กะทิชาวไทยซีอิ๊วพริกแกงแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็ หมูที่เรา ไหว้วันนั้นแล้วก็พริกหั่นแล้วก็ใบมะกรูดหั่นค่ะเราไปลงมือทำกันเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะ เราหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะนี่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหนังก็ตัดออกได้นะคะ อันไหนที่มันเยอะๆเราก็ไม่ต้องผัดก็ได้ค่ะ เพราะว่าผัดไปแล้วก็ ส่วนมากแล้วจะไม่มีคนทานนะคะ มันเยอะๆเราก็เอาออกนะคะ เอาที่ ไม่ค่อยมีมันสักเท่าไหร่ นี่นะคะ ไม่ค่อยมีมันสักเท่าไหร่ค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัวลงไปปรุงเลยนะคะ ตอนนี้เราเอา กะทินะคะ ลงไป ผสมกับน้ำร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอาน้ำร้อนสัก1ถ้วยนะคะ คนกัน ให้กะทิผงละลายค่ะ เขาจะละลายง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มันมาก ไม่แตกมันสำหรับกะทิผงนะคะ ใช้ได้ดีมากค่ะ แทนได้หลายๆอย่าง แทนนมสด แทนอะไรก็ได้นะคะ เพราะเราหยิบมาแล้วเราก็เอามาผสมน้ำร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เราไปลงมือปรุงกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ ใส่กะทิลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกแกงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอีกนิดนึง วันนี้เราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ซึ่งไม่ยากง่ายๆมากเลยค่ะ แล้วเราก็ ใส่ กะทิลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เพื่อจะได้ไม่ไหม้แล้วก็ติดกระทะนะคะ วันนี้เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใครจะใช้ซอสภูเขาก็ได้นะคะ ใส่ น้ำตาลทรายชูรสก็ได้ค่ะ ซึ่งมันจะปรุงรสให้อร่อยขึ้นนะคะ เราจะใส่ผักลงไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่า เราชอบจะใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือ หรือว่าใส่ มะเขือพวงอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดพอสมควรเราก็ลองชิมรสชาตินะคะ เราชอบรสชาติแบบไหน ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ รสชาติเราก็ปรุงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่ค่ะ ใส่ ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่พริกลงไปนะคะ ซึ่งถ้าเรา เห็นว่าเยอะเกินไปเราก็ใส่แค่พอสมควรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ เราจะมีน้ำแกงไว้ราดข้าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาพริกกับ เนี่ยค่ะ โรยนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมูสามชั้นผัดพริกค่ะทำกันแบบง่ายๆสบายๆทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ